สวัสดีครับสำหรับทุกท่านที่เกิดปีฉลูนะครับ วันนี้ผมจะนำความรู้โบราณมาถ่ายทอด ในแต่ละปีนั้น คนเกิดปีฉลูจะเป็นยังไงบ้างนั่นคือภาคพยากรณ์ แต่ในเรื่องราวของ บทบาทตำราโบราณเป็นการต่อสู้ระหว่างของสองอย่าง ดาวดีและดาวร้ายอยู่ในชะตา จะต้องเอาองค์ใดมาดูแลชะตาชีวิต คนเกิดปีฉลูผูกพันกับดาวไท้ส่วย ไท้ส่วยเอียคือเทพ เหมือนกับร้อยเวร นะร้อยเวรที่จะมาดูแลชะตาองค์ไท้ส่วยมีทั้งหมดหกสิบองค์ แต่ในปีนี้ การนำหกสิบองค์มารวมเป็นองค์เดียวเขาเรียกว่าไท้ส่วยรวม ไท้ส่วยนั้นมีพลังมากเกี่ยวกับชะตาชีวิตทั้งสิบสองนักษัตร แล้วปีนี้เป็นปีซิงทิ่ว เป็นปีวัว วัวทองธาตุดิน องค์ไท้ส่วยนั้น เข้ามามีบทบาทเป็นปีชงโดยเฉพาะ คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าคุณเกิดปีฉลู แปลว่าเจ้าชะตาเจ้าชีวิตของคุณคือองค์ไท้ส่วย ถามว่าองค์ไท้ส่วยเข้ามานั้นมาทำอะไรได้บ้าง องค์ไท้ส่วยนั้นมาลดบทบาทดาวร้ายและมาเสริมดาวดีในชะตาชีวิตของคุณให้มีพลัง เหมือนกับการไม่ให้คนชั่วเข้ามาครองเมือง สนับสนุนให้คนดี บำรุงบ้านเมือง ทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้นในทางที่ดี คนเกิดปีฉลูจะเจอดาวทับไท้ส่วยก็รู้แล้วครับ ปีหกสิบปีเจอหนึ่งครั้งสิบสองปีก็เจอหนึ่งครั้งทับไท้ส่วย ทำให้เรื่องที่ไม่ดีนั้นวุ่นวาย อันนี้ผมห้ามก่อน คนเกิดปีฉลู ไม่ควรไปเที่ยวขุดดินทุบขุดเจาะในบริเวณใด บริเวณหนึ่ง ทุกที่เป็นว่าปีเกิดคุณต้องห้าม ดาวอีกดวงเต็กสัว อุบัติเหตุการเจ็บป่วยจะเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุสำหรับปีวัว ลกชีเกิดความขี้เกียจเบื่อหน่ายเกียจคร้านเกิดขึ้น ส่วน ส่วนอีกตัวหนึ่งพัวชุย วุ่นวายเสียทรัพย์ หัวไก่ดาวดี ฝีมือการคิดความอ่านคุณกว้างไกลขึ้น ส่วนสุดท้ายคือตัวไทเก๊ก การเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งเพราะนั้นไทยสวยก็ต้องมาหนุนการปรับตำแหน่งเพื่อไปแก้ดาวโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้น ปีนี้ คนเกิดปีวัว มีไท้ส่วยองค์รวมไว้ทุกคน คุณจะปลอดภัย เหมือน เราเคารพ เขามารับหน้าที่เป็นอะไรครับ เป็นร้อยเวรดูแลทั้งปีสำหรับคนเกิดปีฉลู อันนั้นจะปลอดภัยได้ด้วยใช้องค์ไท้ส่วย มีไว้บูชา คุณจะโชคดีไปทั้งปีครับสำหรับทุกคนที่สนใจการทำนายอย่างละเอียดแบบเดือนต่อเดือน พร้อมฤกษ์ยามทั้ง สิบสอง ปีเกิด คุณสามารถอุดหนุนหนังสือของผมได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตผลงานในปีต่อไป อย่าให้เขาเลิก หรืออย่าให้ผมเบื่อหรือเลิกเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้ซื้ออ่านเลย เป็นตำราที่มีติดประจำบ้านไว้ จะทำให้คุณวางแผนได้อย่างดีนะครับ ส่วนสำหรับทุกท่านที่ติดตามคลิปดีๆในแต่ละปีในแต่ละเดือนนั้นนะครับ คุณสามารถสนับสนุนด้วยการพิมพ์เสนอแนะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ได้นะครับ ขอให้โชคดีและมีความสุข สวัสดีครับ